ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีคลองบางไผ่ Next station คลองบางไผ่ สถานีปลายทางคลองบางไผ่ กรุณาลงจากรถและติดต่อเจ้าหน้าที่ หากต้องการความช่วยเหลือ ขอขอบคุณที่ใช้บริการ คลองบางไผ่ Terminal. All passengers please alight at this station and contact our staff if you need any assistance. Thank you for choosing the M R T. สถานีคลองบางไผ่ คลองบางไผ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ คลองบางไผ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีตลาดบางใหญ่ Next station ตลาดบางใหญ่ สถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ ตลาดบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่ Next station สามแยกบางใหญ่ สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางพลู Next station บางพลู สถานีบางพลู บางพลู โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางพลู Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางรักใหญ่ Next station บางรักใหญ่ สถานีบางรักใหญ่ บางรักใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางรักใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ Next station บางรักน้อยท่าอิฐ สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ บางรักน้อยท่าอิฐ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางรักน้อยท่าอิฐ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีไทรม้า Next station ไทรม้า สถานีไทรม้า ไทรม้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ ไทรม้า Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีสะพานพระนั่งเกล้า Next station พระนั่งเกล้า Bridge สถานีสะพานพระนั่งเกล้า สะพานพระนั่งเกล้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ พระนั่งเกล้า Bridge Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง Next station แยกนนทบุรีหนึ่ง สถานีแยกนนทบุรีหนึ่ง แยกนนทบุรีหนึ่ง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ แยกนนทบุรี one Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางกระสอ Next station บางกระสอ สถานีบางกระสอ บางกระสอ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางกระสอ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีชมพูได้ที่สถานีนี้ Next station, Nonthaburi Civic Center. Passengers can connect to the Pink Line at this station. สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ นนทบุรี Civic Center Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีกระทรวงสาธารณสุข Next station, Ministry of Public Health. สถานีกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ Ministry of Public Health Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีแยกติวานนท์ Next station แยกติวานนท์ สถานีแยกติวานนท์ แยกติวานนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ แยกติวานนท์ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีวงสว่าง Next station วงสว่าง สถานีวงสว่าง วงสว่าง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ วงสว่าง Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางซ่อน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีแดงอ่อนได้ที่สถานีนี้ Next station, บางซ่อน Passengers can connect to the light red line at this station. สถานีบางซ่อน บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางซ่อน Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีบางซ่อน บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางซ่อน Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีเตาปูน Next station, เตาปูน สถานีปลายทางเตาปูน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ ขอขอบคุณที่ใช้บริการ Taopoon Terminal. Passengers can connect to the M R T Blue Line at this station. Thank you for choosing the M R T. ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีต่อไปประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ขอบคุณค่ะ Your attention, please. Doors will open on the left at the next station. Thank you. สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ Taopoon Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.